สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
เมื่อเวลา 11 นาฬิกาของวันที่ 8 เมษายน 2568 นายสันธนะประยูรรัตน์หรือรองต่อเดินทางมายื่นหนังสือถึงผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเกี่ยวกับการดำเนินคดีความผิดอาญาของนายวันชัยหรือบังมัดที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลนายสันธนะเปิดเผยว่ากรณีที่บังมัดถูกชุดปฏิบัติการพิเศษกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมจับกุมดำเนินคดีในความผิดฐานลักลอบเล่นการพนันเมื่อปีที่แล้วในชั้นพนักงานสอบสวนได้รับอนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวโดยใช้เงินสดประกัน 100,000 บาทซึ่งข้อเท็จจริงในคดีประเภทนี้ถือเป็นคดีร้ายแรงการอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวจึงมีความผิดปกตินายสันธนะจึงร้องขอให้ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลยกเลิกการปล่อยตัวชั่วคราวของบังมัดเนื่องจากหลังถูกปล่อยตัวผู้ต้องหายังมีพฤติกรรมที่ไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายทั้งที่รู้ว่าตนเองมีความผิดและไม่หลาบจำยังมีปัญหากับตนอีกรวมถึงการโพสต์ในโซเชียลมีเดียให้ประชาชนเห็นว่าตนเองมีอำนาจอิทธิพลเหนือกฎหมายสามารถกระทำการใดๆก็ได้ ทั้งนี้นายสันธนะยังเปิดเผยว่าได้นัดหมายกับตำรวจสถานีตำรวจนครบาลทองหล่อหลังจากที่ได้ลงบันทึกประจำวันไว้โดยวันนี้จะไปติดตามความคืบหน้าซึ่งตนได้รวบรวมข้อมูลพยานหลักฐานไว้แล้วหากการสอบสวนของทางตำรวจเป็นไปในทิศทางเดียวกับตนก็จะดำเนินคดีกับทุกคนที่เกี่ยวข้องที่สถานีตำรวจนครบาลทองหล่อตามที่นัดหมายไว้ในเวลา 14:30 น.ส่วนกรณีการไกล่เกลี่ยนายสันธนะกล่าวว่าเจ้าตัวคงทราบอยู่แล้วและคงไม่ต้องพูดคุยจะเป็นเรื่องระหว่างตนกับเจ้าหน้าที่ตำรวจและหากไม่มีการแทรกแซงตนก็จะพร้อมที่จะดำเนินคดีที่สถานีตำรวจนครบาลทองหล่อต่อไป
ครับ ที่เดินทางมาที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลวันนี้เนื่องจากว่าผมได้ทำหนังสือถึงผู้บัญชาการตำรวจนครบาลในฐานะหัวหน้าพนักงานสอบสวน กรณีคดีที่ นาย บังมัด เคยถูก ชุดปฏิบัติการพิเศษของกระทรวงดี จับกุมดำเนินคดีในความผิดฐาน ร่วมกัน เล่นลักลอบเล่นการพนันออนไลน์และความผิดอื่นอีกหลายข้อหา เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม 2567 คือปีที่แล้วนะ เนื่องจากว่าในชั้นพนักงานสอบสวนเนี่ยตัวนายบังมัดเนี่ย ได้รับอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว โดยใช้หลักประกันเงินสด 100,000 บาท ซึ่งในข้อเท็จจริง และข้อกฎหมาย กรณีคดี ประเภท การพนันออนไลน์เนี่ยเป็นคดีความผิดซึ่ง ถือว่าเป็นคดีร้ายแรงมีผลต่อเศรษฐกิจสังคมการเมือง การ อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวนายบังมัด ในชั้นพนักงานสอบสวนเนี่ย ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ผิดปกติ และ เหตุผลในวันนี้ก็เนื่องจากว่าผม ก็ ร้องขอให้หัวหน้าพนักงานสอบสวนซึ่งหมายถึง ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลมีคำสั่ง ยกเลิกการปล่อยตัวชั่วคราวนายบังมัด เพราะพฤติกรรมหลังจากที่ได้รับอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวออกมาก็ มา มีเหตุ อย่างที่ก็เห็นและทราบกันดีอยู่ในลักษณะซึ่งไม่เกรงกลัวต่อกฎหมาย และ ทั้งที่รู้ตัวเองก็ได้กระทำผิดและทาง ราชการอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว แต่ก็ยังไม่หลาบจำ ก็ยังไปกระทำผิดในส่วนเกี่ยวกับผมอีกและการกระทำผิดเนี่ยไม่ใช่เพียงลักษณะเพียงแค่ว่า มีเหตุ เล็กน้อยแต่เป็นการ มีการโพสต์โซเชียลหรือในทางออนไลน์เพื่อแสดงถึงให้เห็นว่าประชาชนคนทั่วไปเห็นว่าเขามีอิทธิพลมีอำนาจเหนือกฎหมาย และก็คิดจะกระทำความผิดกับใครสถานที่ใดก็สามารถทำได้โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะไม่ยุ่งเกี่ยว เรื่องนี้ก็ถึงต้อง ร้องนะ เพื่อให้ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะท่านสั่งการนะลงไปที่สถานีตำรวจนครบาลสามเสนซึ่งเป็นสถานที่เกิดเหตุนะและตัวนายบังมัดได้รับอนุญาตจากพนักงานสอบสวน ที่สน.ดังกล่าวครับ
แล้วอย่างนี้เราตอนแรกเราบอกว่าจะไม่แจ้งความนี่ทำไมวันนี้เราต้องแจ้ง
ครับ หลังจากนี้ผมได้ นัดหมายไว้กับ ทางสถานีตำรวจนครบาลทองหล่อในเรื่องเกี่ยวกับความคืบหน้าทางคดีซึ่งผมได้เคยไปแจ้งลงบันทึกประจำวันไว้แล้วว่าขอให้ตรวจสอบข้อมูลข้อเท็จจริงเกี่ยวกับคดี โดยในวันนี้ถ้าหากว่าทางสน.ทองหล่อเนี่ยได้ ดำเนินการไว้ในเรื่องข้อมูลคดี ซึ่งผมได้รวบรวม พยานหลักฐานไว้แล้วหาก ในการสอบสวนเนี่ยเป็นในทิศทางเดียวกันกับที่ผม ต้องการ หรือประสงค์ในเรื่องของการที่ผมถูก กระทำ ผมก็จะ ดำเนินคดี พร้อม ที่จะดำเนินคดีกับผู้ต้องหาและกลุ่มผู้ต้องหาทุกคนที่สน.ทองหล่อ ตามที่นัดหมายกันวันนี้ประมาณ บ่าย 2:30 น.ครับ
โอเคครับ ถ้าเกิดว่าบังมัด ขอเคลียร์ครับ
<laughs> เรื่องนี้จบไปตั้งแต่วันแรกที่เกิดเหตุแล้วผม เมื่อเขาทำนะสิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาต้องทราบอยู่แล้วว่ามันจะเกิดผลอะไรกับเขา นะในเมื่อวันนี้มันคงไม่ใช่เป็นเรื่องที่จะต้องมาพูดคุย คงเป็นเรื่องระหว่าง ผม กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ถ้าหาก ให้ความยุติธรรมกับผมในทางคดีโดยไม่มี กลุ่มแก๊งใครคนใด มาแทรกแซงในการปฏิบัติหน้าที่ของ พนักงานสอบสวนสน.ทองหล่อผมก็พร้อมที่จะแจ้งความดำเนินคดีกับตัวนายบังมัดกับพวกครับ